ครับสำหรับวันนี้ผมก็ มาทำกิจกรรมโดยพาผู้สูงอายุนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุสุขกายสุขใจเทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับ มาร่วมทำบุญ ที่วัดบ้านไร่นะครับ โดยเราจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับวันนี้
ในส่วนตรงที่ พานำออกกำลังกายเนี่ยนะครับ พานำออกกำลังกายเนี่ยก็จะมี เราจะสร้างกล้ามเนื้อนะครับสร้างกล้ามเนื้อความแข็งแรงให้ในส่วนหัวเข่านะครับในส่วนข้อเท้านะครับในส่วนหัวเข่าในส่วนข้อเท้า นะครับ แล้วก็ ในส่วนที่สะบักนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
เราจะปล่อยให้ทางผู้สูงอายุทำกิจกรรมร่วมกันนะครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งครับ บางคนก็ไปกวาดลานวัดนะครับบางคนก็ ทำความสะอาด ในอาคาร นะครับจะมีผู้สูงอายุมา ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ลานวัดบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ บางคนก็ กวาดไปนะครับ คุยกันไปนะครับ ได้อารมณ์ของ นานๆที่จะมาเจอกันนะครับบางทีก็ นี่อาคารไม้สักนะครับสร้างใหม่ครับสวยงาม ข้างล่างก็จะเป็น สถานที่ ให้พระภิกษุสงฆ์ได้สอบ เรียนนักธรรมต่างๆนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นไม่ค่อยได้ก็ ช่วยคนละไม้คนละมือครับ ได้บุญร่วมกันครับ นี่ครับเป็นพื้นไม้สักครับ ส่วนบริเวณจุดนี้ก็ รวมตัวกันกวาดลานวัดนะครับ พอดีผม มาเจอจุดมุ่งหมายนะครับตรงสังเกตอาคาร อ๋อไม่ใช่อาคารนะเป็นศาลาหลังเก่านะครับ มีอายุร่วมหลายร้อยปีครับผม นี่คือ เคยเป็นศาลาวัดหลังเก่าของวัดบ้านไร่ มีสภาพทรุดโทรมนะครับตอนนี้ได้ รับประกาศเป็นโบราณสถานนะครับ ของวัดบ้านไร่ นี่ครับเอียงไม่สามารถขึ้นไปใช้ได้ อาจจะมีการ ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็กวาดบริเวณ ลานวัด
บ้านพี่นะ
บ้านผมเรียกแหบ
โอ้เฮฟคือกันเหรอ คือกันเหรอ
ฮีบมันเล็กไป
เหรอมันเล็กใช่ไหม
แหบแบบมันกว้างๆ นี่ก็เป็นแผนกจัดเตรียมอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่คือกับข้าวที่ทางชาวบ้านมาทำบุญในช่วงเช้านะครับ เป็นอาหารที่ผมชื่นชอบทั้งนั้นนะครับ เป็นอาหารบ้านๆโดยเฉพาะนี่พวกแกงเลียงนะครับ กระดูกหมู ฟัก แล้วก็นี่คือ หมกหน่อไม้นะครับนี่อร่อยมากครับนี่คือของหวานพวก ขนมตะโก้นะครับนี่คือขนมตะโก้ เยอะแยะไปหมดนะครับใส่สีอัญชันนะครับ ขนมหลายชนิดครับ แตงโมสีสันสดสวยนะครับน่าทาน นี่คือกำลังทำผัก กับขนมจีนนะครับขนมจีนน้ำยา นี่ครับแผนก นี่น่ากินนะครับน้ำพริกปลาร้านะครับ พริกปลาร้าก็ต้องเหมาะกับ ผักลวกผักต้มต่างๆนะครับพร้อมทั้ง ที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่ต้มน้ำพริกปลาร้า นี่คือผัดวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ ต้มจืดครับผมหม้อใหญ่ๆเบิ่มครับ ระหว่างที่รอพระภิกษุสงฆ์ลงมานะครับก็ให้ทาง ผู้สูงอายุนะครับได้ร่วมกัน ใส่บาตร ตอนนี้ก็ทางผู้สูงอายุนี่ครับยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มาเข้าแถว ใส่บาตรร่วมกันครับผมทำบุญร่วมชาติครับ ครับตอนนี้ก็ พระสงฆ์ได้ลงมาจากศาลาแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติ ทำพิธีสงฆ์นะครับโดย มคทายกก็จะนำกล่าว กราบพระพร้อมกันนะครับ ครับหลังจากนั้นก็เป็นการถวายเพล ถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ โดยก็จะเป็นการประเคน เป็นอาหารที่ชาวบ้านเตรียมกันมาครับ หลังจากนั้นเราก็มาร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับหลังจากที่ พระสงฆ์ท่านได้ฉันเสร็จแล้วครับผม ยังไงก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับผมช่องปลัดเชาวฤทธิ์พากินพาเที่ยวครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ